我们先来看这个第26课的生词，也是很重要的部分，เพราะว่า很多生词เนี่ยนะคะมันใช้ในการ考试ระดับ HSK4 和ข้อสอบ PAT ค่อนข้างเยอะชี้ได้เลยว่าตัวไหนออกอะไรเงี้ย โอเคนะคะ ความรู้รอบตัวเรื่องหนึ่งเพราะว่าในหน้าแรกที่เราจัดมาในสไลด์เนี่ยนะคะมีคำศัพท์อยู่ตัวหนึ่งลี่สือนะคะ ลี่สือ เป็นจุดเด่นใน中国的文化中国的文化วัฒนธรรมจีนนะคะมีจุดเด่นอยู่อันหนึ่งคือลี่สือ เขาจะพูดถึงลี่สือเขาด้วยความภูมิใจและเป็นวิชาหมวดที่ค่อนข้างใหญ่และมีเรื่องพูดเยอะมากนะคะอันนั้นลี่สือนี่เป็นจุดเด่นของจงกัวเหวินฮวา แล้วเวลาเขาพูดถึงลี่สือโดยคร่าวๆยังถือว่าไม่ละเอียดนะคะเขาจะพูดอยู่คำหนึ่ง เขาจะมีหนังสืออยู่หมวดหนึ่งหมวดนี้หนังสือจะมีหลากหลายมากมีเยอะมากแต่ว่าทุกคนจะใช้ชื่ออันเดียวกันเหมือนกับว่าเป็นหัวข้อของ历史เรื่องหนึ่งคือ中华上下五千年五千年เท่าไหร่คะกี่ปีคะเนี่ย 5,000 ปีนะคะ意思就是说他要从中国的历史ย้อนไป จาก现在อะนะ五千年ย้อนขึ้นไป中华上下五千年เป็นหนังสือ历史ที่มีขายทั่วไป但是แต่ละเล่ม不一样แต่ละเล่ม的内容เนื้อหา内容นะคะ不一样แต่ส่วนใหญ่แล้วจะ follow ตามความจริงในประวัติศาสตร์เป็นจุดใหญ่ๆแต่เขาจะแทรกรายละเอียดที่不一样ลงไปนะคะแต่ถือว่าคร่าวยังไม่很仔细仔细แปลว่าละเอียดนะคะ还不是很仔细นะคะ听得懂ค่ะอันนี้นะคะก็จะพูดถึง中国的历史จำตัวนี้ไปด้วยเป็นส่วนหนึ่งของ ในเรื่องของวัฒนธรรมไม่ใช่เป็นส่วนหนึ่งของความรู้รอบตัวจีนในการสอบข้อสอบแพทเพราะมีข้อหนึ่งเคยถามมาว่า หนังสือเล่มไหน跟这个中国历史有关系ก็คือ关于中国历史的书เขาก็พูดหนังสือหลายเรื่องชื่อหนังสือแน่นอนเรื่องนี้นะคะ跟中国的历史有关系好ต่อไปนะคะตัวที่สำคัญเลยคือตัวนี้วันนี้เราจะพูดเรื่องเฉิงในกรณีที่มันทำตัวเป็น เรื่องของไวยากรณ์ในเชิงปูหยู่ค่ะ ปูหยู่คืออะไรอีกครั้งหนึ่งนะคะเป็นครั้งที่กี่ครั้งก็ไม่เป็นไรนะคะปูหยู่คือตัวคำขยายต้องถือที่ไว้ข้างหลังต้องถือแล้วคำว่าเฉิง มักจะถูกใช้เป็นส่วนของปูหยู่ชนิดที่เป็นเจียกัวปูหยู่ค่ะ ชื่อตรงนี้ไม่จำเป็นต้องจี้ตะจู้นะคะชื่อตรงนี้ปูย่งจี้ตะจู้ก็ได้นะคะ ถนอมสายตา มีคนเรียนแล้วแบบปวดตา นะคะโดยเฉพาะนั่งใกล้หน้าจอนะคะอันนั้นถนอมสายตาให้เฉดมันลงมานิดนึงค่ะเ结果补语นะคะ结果补语เป็นชนิดที่ผลลัพธ์นะคะดังนั้นเฉิงจึงแปลว่าเป็น ได้มากลายเป็นยกตัวอย่างเนาะ例子我举一个例子เวลาพูดได้ยกตัวอย่างเรา使用说举例子举一个例子举แปลว่ายกยกทำมืออย่างนี้เลยยกอ่ะตัว举นะคะ举的这个字怎么写呢นี่ค่ะ举นะคะ举例子เวลา我จะพูด我ก็说举一个例子我举一个例子อย่างนี้นะคะเวลาเราจะพูดอ่ะยกตัวอย่างหนึ่งนะจะ说举一个例子คำว่า举แปลว่ายกสังเกตตัวหนังสือให้คล้ายมือเชิดขึ้นมาชูขึ้นมานะคะ好这个成我来举一个例子นะคะ成ตัวนี้成ตัวนี้แต่ก่อนนะกลายเป็นแบบ เป็น หรือสำเร็จนะคะ成นะแต่บทนี้这课书我们学这个成是因为มันจะต้องกลายเป็นตัวหนังสือที่ มันจะต้องกลายเป็นตัวหนังสือที่ทำหน้าที่เป็นเจียกัวปูหยู่นะคะทำหน้าที่เป็นเจียกัวปูหยู่看得清楚吗看得清楚เนาะ นะคะทำหน้าที่เป็นเจียกัวปูหยู่举一个例子当成นะคะมัน应该说是当成บางครั้งไอ้นี่อ่านตั้งบางครั้งอันนี้อ่านตังนะ要小心นะคะตัวนี้นะคะตัวแรกอ่ะ这个ตังบางครั้งอ่านตั้งตัวเนี้ย当成เข้าใจเป็น เช่น这个句子呢我把它当成我的妹妹我把它当成我的妹妹了ส่วนใหญ่มากับเลอะเพราะว่าเป็น结果补语结果补语เป็นอะไรที่จบไปแล้ว所以มันมากับเลอะตรงนี้นะคะ我把它当成我的妹妹了กลัวไม่ดำพอ กลัวไม่สว่างพอ อ่ะนะคะ我把它当成我的妹妹了แบบนี้นะคะตั้งเฉิง ตามด้วยเลอะข้างหลัง因为它是结果补语结果补语มักจะมากับ tense ที่เป็น past tense นะคะเป็น past tense เนาะ 结果补语เวลาจะปฏิเสธไม่ต้องคิดมากค่ะเติมปู้หรือไหม应该是不หรือไหม结果应该是没นะคะเพราะเป็น past tense เนาะทุกครั้งมันจะเสนอแสดงความเป็น past tense 所以要是ปฏิเสธหรือ否定的话มันต้องใช้没นะคะ否定的时候应该用没才对这个เข้าใจนะคะ当成再举一个例子我再举一个例子看成看成是什么意思啊？看成คืออ๋อฉันดูว่าเป็นจริงๆแล้วมันเป็นอย่างหนึ่ง我ดูว่าเป็นสมมุติว่าไฟแช็กรูปปืนไฟแช็กรูปปืนอ่ะปืนอ่ะไฟแช็กนะเป็นแค่ไฟแช็ก我把它看成真的枪了枪คือปืน看成枪了枪枪枪นะคะอย่างนี้เป็นต้นอย่างนี้ยกตัวอย่างเป็นต้นฉันมองว่ามันเป็นปืนซะละ我看成我把它คราวนี้เป็น它我把它看成枪了我把它看成真的真的枪了ความหมายคือ我以为它是枪我以为以为นะคะที่นึกว่าใช่แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะตัว以为ตัวนี้ยังจำได้นะคะ以为ตัวนี้ใช้บ่อยนะคะตัวนี้ใช้บ่อยแต่ถ้าเขาขีดเส้น以为เสร็จปั๊บแล้วอธิบายเป็นคำนี้เป็นคำตอบของนั่นบอกว่าดูแล้วเป็นดูแล้วเข้าใจผิดว่าเป็นนะคะอีกอันหนึ่งค่ะอีกอันหนึ่งของคำว่าเฉิงนะคะยังไม่จบนะคะคำว่าเฉิงเนี่ยนะคะมีโอกาสที่ใช้แบบนี้นะคะเปี้ยนเฉิงมีตั้งเฉิงมีขั้นเฉิงใช่ป่ะคะเรามีขั้นเฉิงมีตังเฉิงแล้วก็อาจจะเปี้ยนเฉิงเปี้ยนเฉิง那个小村子那个小村子ไม่จำเป็นต้องจดทุกอันนะคะไม่จำเป็นต้องจดประโยคทุกประโยคอย่างละเอียดนะคะเพราะว่าเด็กๆจะมัวแต่จดและลืมฟังและลืมท่องจำเราสามารถจดเฉพาะสิ่งที่เราไม่เข้าใจนะคะจดเฉพาะจุดที่เราไม่เข้าใจนะคะ那个小村子村子หมู่บ้านหนงชุนน่ะนะคะ村子แปลว่าหมู่บ้านหมู่บ้านเล็กๆในชนบทนะคะ那个小村子变成了变成了超市啊什么意思？变成了超市了。
那个小村子变成了超市了变成超市了อย่างนี้เนาะ那个小村子变成超市了ไอหมู่บ้านนั้นกลายเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วตอนนี้ เปลี่ยนพัฒนาขึ้นอะไรอย่างเนี้ยอย่างนี้เป็นต้น นะคะเปลี่ยนเฉิงดังนั้นนั่นคือ ประโยคของคำว่าเฉิง คำว่าเฉิงยังใช้เป็น verb แท้ด้วยเช่นคำว่าเฉิงเหวยเฉิงเหวยในที่นี้ก็แปลว่ากลายเป็น เช่น我说现在他成为了公司的นะ经理อย่างนี้เป็นต้นนะคะเฉิงเหวยดังนั้นคำว่าเฉิงยังไงก็คือกลายเป็นเป็น นะคะไม่ว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปทางไหนมันจะออกไปทางเป็นอย่างนั้นเนาะ ดาราชื่อดังดารานักบู๊ชื่อดังรุ่นเดอะแล้วพอสมควรนะคะ เฉิงหลง คนไทยก็ไปเรียกเขาเฉินหลงเฉินหลงอยู่นั่นน่ะแต่จริงๆแล้วมันคือเฉิงหลงเฉิงตัวนี้นะคะตัวหนังสือเขาเขียนตัวนี้ชื่อเขาเขียนตัวนี้นะคะค่ะคำว่าเฉิงจึงมีความหมายในเชิงกลายเป็น ทำให้เป็นนะคะค่ะนั่นคือสิ่งที่เฉิงทำหน้าที่เป็นปู่อยู่ในวันนี้นะคะจุดสำคัญ ตัวนี้ใช้บ่อยคำนามค่ะเป็นคำนามได้อย่างเดียวฉิงขว้าง สถานการณ์ สถานการณ์ฉิงขว้างความเป็นไปสถานการณ์ status ณปัจจุบันฉิงขว้างนะคะ ฉิงขว้างจะไม่ย่างเฮ้ยเรื่องราวมาไปถึงไหนแล้วมันเป็นยังไงบ้างละอะไรอย่างนี้นะคะฉิงขว้างตัวนี้จำใช้บ่อยแต่เป็นอะไรที่พื้นๆสอบตั้งแต่ HSK 3 แล้วตัวนี้นะคะฉิงขว้างไม่ว่าจะอยู่ในข้อสอบหรือว่าอยู่ในส่วนของข้อเขียนตัวนี้ชอบอยู่นะคะฉิงขว้าง ตัวฉิงขว้างขอเสริมนิดนึงค่ะฉิงขว้างจะใช้ได้อีกเช่น นะคะ ฉิงขว้างจะใช้ได้อีกเช่นคำว่าชื่อฉิง ชื่อฉิงเรื่องราว ความเป็นไปเช่นกันนะคะชื่อฉิง ชื่อฉิงก็คือธุระก็ได้อะไรอย่างเงี้ยว่า有事情有什么事情เหมือนกันนะคะ อีกวลีหนึ่ง อีกวลีหนึ่ง สอบบ้างไม่สอบบ้างเพราะไม่จัดว่ายากนะคะวลีนี้越来越ยิ่งมายิ่งยิ่งมายิ่ง比如什么呢比如越来越多โอ้ easy 越来越多เนาะ อันนี้很容易是吧越来越多越来越好越来越大越来越胖อะไรอย่างนี้เป็นต้น เนาะ都可以นะข้างหลังนี่ตามด้วยอะไร adjective จบกันไปใช่ป่ะ แต่คำถามไอ้หลายตัวนี้จำเป็นต้องมาเสมอไหมถ้าไม่มีหลายนี่เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเคยมา ถ้าไม่มีหลายเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเคยมา比如说ดังเช่นนะ越吃越吃越胖เห็นไหมไม่จำเป็นต้องไหลนะ不一定要说来可以说别的动词别的动词ก็อยู่ใช้ได้นะ越吃越胖อย่างนี้เป็นต้นนะคะ好越ใช้บ่อยนะคะยิ่งมายิ่งอย่างนี้เลยเนาะจริงๆแล้วมันสามารถใช้ยากกว่านี้ได้อีกนะคะมันใช้ยากกว่านี้ได้อีกปีรู้ชัวยกเป็นตัวอย่างให้พวกเราเห็นบ่อยๆแล้วเจอข้อสอบที่มันพลิกแพลงไปจากนี้จากเอวลีตัวนี้เราจะได้เอาอยู่ทั้งหมดนะคะเช่น我越说的多我越说的多他越不喜欢听他越不喜欢听เนาะมันยาวขึ้นใช่ป่ะมันยาวขึ้นเป็นวลีเลยเป็นวลีหน้าหลังบวกกันเป็นประโยคเดียวกันเลยนะคะได้ด้วยได้ด้วยนะคะ我越说的多他越不喜欢听这样可以นะคะกลายเป็นว่าเฮ้ยไม่จำเป็นต้อง越来越มันติดกันขนาดนี้แบบนี้ก็ตุ้ย语法总结ท่อนที่2กันนะคะท่อนที่2เรามาสรุปในเรื่องของไวยากรณ์พลิกไปในหนังสือเราหน้าที่7หน้าที่7ค่ะ语法อย่างที่บอกเนาะความสำคัญในทุกวันนี้เราจะให้พอรู้เท่านั้นไม่ต้องถึงขั้นท่องจำพอให้เข้าใจนิดนึงเท่านั้นพอนะคะในส่วนของ语法เราจะมีคำว่าคำเชื่อมเรื่องแรกนะคะคำเชื่อมชุดนี้เซียนจุดๆแล้วก็然后再นะคะเซียนจุดๆต่อด้วย然后再เซียนอะไร然后再อะไรอย่างนี้เข้าใจนะคะเซียนหมายถึงก่อน然后หมายถึงหลังจากนั้นหลังจากนั้นใจทำไมอยู่ในวงเล็บอ่ะมันแปลว่ามาก็ได้ไม่มาก็ได้นะอันไหนมาอันเดียวก็พอ然后มาตัวเดียวหรือใจมาตัวเดียวก็ได้นะคะไม่จำเป็นต้องมาครบเซตไม่จำเป็นนะเช่น他打算先回家换套衣服然后再去酒吧酒吧คือที่ไหนคะ酒吧ร้านเหล้าฟังดูไม่ดีเลยเนาะแต่สมัยนี้หัวเห็นหน้ามหาลัยเปิดกันเต็มร้านเหล้าเนี่ยนิดนึงนิดนึงพอให้สังสรรค์พอให้แบบเพื่อนๆมาสังสรรค์รีแลกซ์บ้างอะไรอย่างนี้酒吧然后再去酒吧เซียนอะไรคะเซียน ตาท่าตาส่วนเขากะว่า เขากะว่า กะว่าอะไรเซียนหุยเจียขวัญขวัญแปลว่าอะไรคะ เปลี่ยนเปลี่ยน 换衣服และเท่านี่มายังไงอ่ะ อีเท่าอีเท่า หนึ่งชุดสักชุดหนึ่งเขาเลยไม่มีคำว่าอีละไปนะคะ换套衣服เปลี่ยนเสื้อสักชุด然后再去แล้วค่อยไปจิ๋วป่าดูยกตัวอย่างนี้อบายมุกหน้าดู นะคะยกตัวอย่างไปแนวอบายมุกนิดนึง อันนี้เรื่องของอะไรคะเซียนกับ然后ดังนั้นเวลาเราเห็นเหตุการณ์ที่ว่ามันต้องก่อนและหลังเราเชื่อมด้วยเซียน然后หรือเซียนไม่มี然后เราเห็นคำว่าใจใจตัวใจเจี้ยนนะคะก็ใช่เช่นกัน ก็ใช่ถูกปะคะถ้าตัด然后ตรงนี้ทิ้งประโยคยังถูกอยู่โอเคไหมคะตัดตรงนี้ทิ้ง再去酒吧一样的意思一样นะคะ ต่อไป เท่าเป็นชุดๆนะคะได้แล้วเนาะ นี่คือเรื่องแรกของการใช้เซียนหยันโฮเป็นไวยากรณ์ของบทนี้นะคะข้าม เรื่องนี้เรื่องใหญ่นิดนึงเรื่องนี้เรื่องใหญ่ออกสอบนะคะออกสอบหลายครั้งในข้อสอบแพทนะคะ ย่าจุดจุดจุดเหรอ เซตนี้เป็น คำเชื่อม ย่าจุดจุดเหรอควายย่าจุดจุดจุดเหรอ จิ้วย่าจุดจุดจุดเหรอแล้วถ้า HSK ระดับ4และ5จะไม่เจอง่ายๆก่อนหน้านี้จะไปเจอตัวนี้ เจียงเย่า ทั้งหมดนี้แปลว่าจวนจะทั้งสิ้น ทั้งหมดนี้ถ้าโผล่ขึ้นมาในประโยคแปลว่ายังไม่เกิดจวนจะเกิดแล้ว จวนจะเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นแล้วแต่ยังไม่เกิดนะคะจะต้องเป็น near future จวนละจวนละนะคะ เช่น快要放假了นะสีแดง放假แปลว่าอะไรนะคะศัพท์วันนี้ ปิดเทอมใช่ป่ะปิดเทอมเนาะ快要放假了จวนจะปิดเทอมแล้วเนาะก็คือยังไม่ถึง นะคะ สังเกตประโยคอันล่างถัดมาอันที่สอง下个月就要放假了下个月เป็นเรื่องของอะไรคะ เวลาถูกปะเดือนหน้าใช่เนาะ下个月เป็นเรื่องเวลาว่าพูดขึ้นมาก่อน แล้วต่อด้วยอะไรคะ就要放假了ก็จวนจะอีกเช่นกันถูกปะคะ อ่ะจวนจะอีกเช่นกันใส่สีแดงเข้าไป ข้อนี้เทียบกับข้อ 1 ข้อที่ 2 ตัวอย่างข้อที่ 2 เทียบกับตัวอย่างข้อที่ 1 ต่างกันตรงไหนคะ ต่างกันตรงไหน ฟังเจ้าเหมือนกัน ข้อ 1 กับข้อ 2 นี่ต่างกันยังไงคะ ตัวอย่าง อ่ะจิ้วเย่ากับควายเย่าแต่มันแปลว่าจวนจะเหมือนกันนี่นะ แล้วตรงไหนต่างกันอีก มีเวลากำกับ มีเวลากำกับ下个月เอามันต่างกันแค่นี้เหรอใช่ หลักๆแล้ว我เลือกใช้จิ้วเย่าและใส่เวลาตรงนี้คำถาม下个月我ย้ายขึ้นมาอยู่ข้างบนได้ปะ下个月快要放假了อ้าวมันเหมือนกันหมด เราแค่ย้ายเวลาขึ้นมาอยู่กับ快要ข้างบนนั้น ไม่ได้ ไม่ได้นะคะ ไม่ได้ เพราะว่ามันมีข้อกำหนดว่า快要จุดจุดจุดเหรอห้ามเติมเวลาไว้ข้างหน้า แล้วไอ้ทริคแบบนี้ก็มักจะออกสอบ ใช่ปะว่ามันมีต่างกันแค่นี้หน่อยนึงเอาแล้วว่าเล่นตรงนี้แหละใช่ปะคะอ่ะยิ่งถ้าเราระวังเราแม่นปุ๊บเรารู้ว่าเขาจะมามุกไหนกับเรา เราก็จะรู้ว่าเขาจะสอบอะไรทันที เนี่ยเก่งข้อสอบง่ายมากถูกปะคะอ่ะเนาะโอเค快要放假了กับ就要放假了快要ห้ามมีเวลากำกับว่าอีกอาทิตย์หนึ่งหรือเดือนหน้าห้ามห้ามนะคะอ่ะแต่จิ้วเย่าใส่ไปเถอะตามสบายเนาะมี快要เท่านั้นที่ใส่ไม่ได้โอเคหนุ่มน้อยเข้าใจใช่ปะคะเข้าใจประเด็นปะทันเนาะลูกไม่ทันถามได้นะคะ ไม่ทันถามได้ เราดึงจังหวะให้ช้าลงได้นะคะชื่อคนมาหลิน下星期เรื่องเวลาใช้จิ้วเย่าอีกเช่นเคย หรือเย่าเฉยๆก็ได้เย่าเฉยๆก็ได้นะจิ้วเย่าหรือเย่าเฉยๆก็ได้นะจิ้วเย่า去美国ไปทำอะไรล่ะหลิวเฉวก็คือไปเรียนต่อเนาะไปหลิวเฉวก็คือไปเรียนต่อจิ้วเย่า去美国留学了แค่นี้นะคะมาหลินชื่อคน明年ศัพท์สูงขึ้นมาศัพท์ระดับสูงขึ้นมา ข้อแตกต่างของ HSK ที่ HSK 4 กับ HSK 5 แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด คือมันจะใช้ศัพท์เหมือนกัน ความหมายเดียวกัน แต่ใช้ศัพท์สูงขึ้น เช่นคำว่าอินเว่ยสวยหยีเขาก็จะไม่ใช้ ตั้นชื่อก็จะไม่ใช้ จะไปใช้คำว่าหรันเอ๋อแทนอย่างเงี้ยแค่เปลี่ยนจากตัวเดิมเป็นศัพท์สูงกว่าเดิมนั่นแหละ แล้วความแตกต่างของศัพท์ที่ให้เลือกก็จะมีความใกล้เคียง แต่มีความเหมาะสมที่แตกต่างกัน อย่างเงี้ยในช่องว่างที่ต้องเติมอย่างเงี้ยอันนั้นคือความยาก อัพขึ้นไปนะคะโอเค明年将要在泰国นะคะ举行举行แปลว่าจัดงาน จัดพิธีจัดงานเนาะ将要在泰国举行亚洲运动会สรุปเดี๋ยวนะย่า ยุ่น หุยตัวย่อจริงๆแล้วคนจีนเรียกแค่นี้แหละแต่ว่ากลัว เด็กนักเรียนไทยจะไม่เคยรู้มาก่อน ย่ายุ่นหุยเต็มๆมันคือย่าโจยุ่นต้งหุย แต่ในข่าวในอะไรเขาไม่มาเรียกยาวขนาดนี้เขารู้กันย่ายุ่นหุยก็คือเอเชียนเกม เอเชียนเกม นะคะย่าโจไงเอเชีย เอเชียนเกม ยื่นต้งกีฬา นะคะ明年将要在อันนี้สมมุติว่าจะจัดที่ไทยเอเชียนเกมจะจัดที่ไทยสมมุติปีหน้า จวนจะแล้วปีหน้าก็จะจัดที่ไทยแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะเจียงเย่า มันแปลว่าจวนจะทั้งคู่โอเคดังนั้นใน หัวข้อนี้ในเรื่องของไวยากรณ์ หนึ่งคือเราเห็นเหลอะก็จริงแต่ไม่ใช่สิ่งที่ผ่านไปแล้วเป็นยังไม่ผ่านจวนจะทั้งสิ้นเป็นวลีเกี่ยวกับจวนจะทั้งสิ้นและยังมีข้อควรระวังคือถ้ามีคำว่าไขว้แล้วข้างหน้าห้ามมีเวลากำกับ ถ้าใช้คำว่าไขว้แล้วข้างหน้าห้ามมีแบบอีกเดือนนึงหรืออาทิตย์หน้าอีก3วันห้ามมีกำกับเวลา ข้างหน้า แต่ถ้าตัวอื่นได้เช่นเย่าจุดๆเหรอจิ้วเย่าจุดๆเหรออย่างนี้กำกับได้นะต่างกันแค่นี้ค่ะ